สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ ช่างต๊ะสารพัดถ่ายนะครับ วันนี้ก็ขึ้นงานใหม่ครับผม มีงานใหม่ครับ งานเข้าครับ งานเข้าช่วงเมษาครับ ตอนนี้กำลังจะตีผังงานห้องเช่านะครับ จะตีผังวันนี้ก็มีอยู่ 16 ห้องนะครับ ตีวันนี้ 16 ห้อง 16 ห้อง ที่ตีไปแล้วก็ 8 ห้อง เออ ไม่ใช่ครับ วันนี้ตีอยู่ 16 16 แล้วมีอีกล็อกหนึ่ง 16 ห้อง อีกล็อกหนึ่ง 6 ห้อง วันนี้ตีอยู่ 22 ห้องนะครับ วันนี้ตี 22 ห้องครับ วันนี้ตีผัง 22 ห้อง ก่อนที่เราจะไปตีผังก็มาแหลมหลักเป๊กกันก่อนดีกว่า เพราะว่าหลักเป๊กที่ใช้มาจากงานที่อื่นแล้วมันก็เก่านะครับ มันแหลมไม่ดีนะครับ ก็เลยมาเสี้ยมหลักใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสี้ยมหลักเสร็จแล้วก็จะไปตีผางกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลัง อีกคนนึงก็กำลังเตรียมไม้เพื่อจะตีรัดคอผางนะครับ ส่วนผมก็จะมาแหลมหลักเป๊กไว้ก่อน เดี๋ยวแหลมหลักเป๊กกะว่าพอแล้วก็จะไปเริ่มตีผางกันเลยครับ ตอนนี้หลักเป๊กที่ผมเสี้ยมไว้ก็ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้จะพอแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปตีผาง พอตีผางเสร็จปุ๊บ หาฉากเสร็จปุ๊บก็จะดิ่งนะครับ ทั้งหมด พอดิ่งเสร็จแล้วก็จะให้เสาเข็มมาลงก่อนนะครับ พอเสาเข็มมาลงแล้วค่อยขุดหลุมกันครับ เพราะว่าห้องเช่านี้รวมแล้วทั้งหมด ห้องเช่าที่จะลงอยู่นี้ทั้งหมดมี 30 ห้องครับ ถือว่างานใหญ่เลยทีเดียวครับ รอบนี้เข้าใหญ่มาก เข้ามาล็อกเดียว ล็อตเดียว 30 ห้อง โอ้โห นี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ผางที่เราจะมาตีในวันนี้นะครับ ตอนนี้หลักเป๊กของเราก็ได้พร้อมเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาลงมือตีผาง แล้วก่อนที่เราตีผางเราจะเริ่มตีจากมุมก่อนนะครับ ตีให้ครบทั้งสี่มุมแล้วเราค่อยจับฉากนะครับ ตีครบสี่มุมแล้วจับฉาก จับฉากเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ล็อก ไล่ล็อก ไล่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วครับ ยัง เดี๋ยว ยังไม่ได้ไป เว็บไหม เดี๋ยวละ เอา พอเราตีผางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะถ่ายระดับ ถ่ายระดับอะที่ผ่านมาที่เคยทำผ่านมาใช้การถ่ายระดับก็คือใช้สายยางถ่ายรอบ แต่นี่จะใช้เครื่องเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มาถ่ายกลางแจ้งได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้แผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นเริมแสงเพื่อให้มันมีแสงสะท้อนย้อนกลับมาหาเรา แล้วเราจะได้หาแสงของมันง่ายขึ้น <coughs> แวบไหม นั่นไง เจอยัง ต่ำๆหน่อย ถ้าจริงๆ ถ้าแดดไม่จัดเห็นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้แดดมันแรง ตอนนี้แดดแรงมากเลย วันนี้แดดสุดๆครับ 9 โมงยังไม่ 10 โมงเลย แดดสุดยอด แต่เราก็ยังสามารถใช้เครื่องตัวนี้ หาระดับได้อยู่นะครับ อ้าว เจอยัง นั่นไงใกล้ๆแขนเลย วับวับวับอยู่ สีขาวไม่เจอ อ๋อเจอเหรอ เห็นไหม เออ นั่นแหละ ตรงนั้นเลย ให้มันนิ่งก่อน มันจะค่อนข้างหายากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแสงแดดมันสว่างเกินไป เลเซอร์ตัวนี้มันใช้เหมาะสำหรับใช้ใน งานฝ้าหรืองานปูกระเบื้องนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ว่า ขี้เกียจเดินดึงสายยางอีลงตรงนั้นก็แบบใช้ ความพยายามสักนิดนึงนะครับ ช้าไม่เป็นไร แต่งานออกมานี่เป๊ะนะครับ เป๊ะถือว่าระดับพอใช้ได้ เป๊ะมาก อ่ะ เราตีผางมุมสี่มุมรอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปจะไปจับฉากกันครับ ตัวนี้ปิดไว้ก่อน เก็บแล้ว เนี่ยครับขั้นตอนการหาฉากก็คือ ดึงเส้นหลังให้ได้แนวตรงแล้วต่อมาเราก็จัดฉากด้านข้างนะครับ อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งดู ยังไม่ได้ป่ะไปอีกสัก2 เซน โอเค นี่นะครับ งานฉากที่เราหาออกมาได้ก็ เนี่ยครับ ตรงครับ คือเส้นเอ็นมันจะต้องตรงทางนี้ทางนั้นด้วย นั่นคือการหาฉากนะครับ หาฉากตัวบ้าน นะครับ การหาฉากคือเป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเกิดเราก่อนที่เราจะสร้างบ้านหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องจับฉากนะครับ เราต้องหาฉาก ถ้าเกิดว่าเราไม่หาฉากนี่ งานตอนท้ายๆเนี่ย เราจะไปไม่ได้ครับ คือตอนที่ไปไม่ได้คือตอนไหนรู้ไหม ตอนที่ขึ้นโครงหลังคา ขึ้นโครงหลังคา หรือหาฉากการปูกระเบื้อง อย่างนี้คือการผิดพลาดอย่างเยอะนะครับ คืออย่างนี้ถ้าเราหาฉากได้อย่างนี้ คืองานของเรามันก็จะไปแบบสม่ำเสมอนะครับ คือเราจับใส่ตรงไหนมันก็เข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการจับฉากก็ได้เสร็จไปแล้ว ทีนี้ผมจะมาแบ่งล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบ่งล็อกของตัวบ้านนะครับ ห้องเช่าแถวนี้ทั้งหมด 16 ห้องครับ เดี๋ยวผมจะจัดล็อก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  เสร็จ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ไปครับ